ห้า เป้าหมายของการบวช หนึ่ง บวชเพื่อเรียนรู้ทุกข์และดับทุกข์ วิธีฝึก ศึกษาอริยสัจสี่ฝึกพิจารณาทุกข์ในชีวิตประจำวัน เหมือนหมอที่ต้องรู้โรคก่อนถึงจะรักษาได้ ผู้ที่รู้ทุกข์ชัดย่อมเดินทางพ้นทุกข์ได้จริง ผู้ไม่เข้าใจทุกข์ย่อมทุกข์ซ้ำซาก สอง บวชเพื่อละกิเลส วิธีฝึก ฝึกสติรู้ทันอารมณ์ฝึกวางใจจากสิ่งยึดติด เหมือนวางของหนักลงจากบ่าใจก็เบาทันที การวางคือชัยชนะเหนือความโลภโกรธหลง ยิ่งถือมากยิ่งทุกข์มากยิ่งวางได้ยิ่งเบาใจ สาม บวชเพื่อฝึกสติสมาธิปัญญา วิธีฝึก เจริญสติภาวนาเดินจงกรมนั่งสมาธิทุกวัน เหมือนลับมีดให้คมต้องลับซ้ำบ่อยๆ ผู้มีสติย่อมไม่หลงผู้มีสมาธิย่อมไม่วอกแวก สติคือเกราะสมาธิคือดาบปัญญาคือแสงสว่าง สี่ บวชเพื่อฝึกใจให้ทนต่อโลกธรรมแปด วิธีฝึก สังเกตใจยามมีลาภเสื่อมลาภยศเสื่อมยศและอื่นๆ เหมือนต้นไม้ใหญ่ไม่เอ็นแม้ลมแรง โลกธรรมสั่นใจผู้ไม่ฝึกใจมั่นคงย่อมไม่ไหวเอน โลกสั่นได้แต่อย่าให้ใจสั่นตามโลก ห้า บวชเพื่อเป็นประโยชน์ตนและผู้อื่น วิธีฝึก พัฒนาตนให้เป็นแบบอย่างเผยแผ่ธรรมะด้วยเมตตา เหมือนเทียนที่ให้แสงสว่างแก่คนอื่นโดยไม่ดับตัวเอง พระแท้ไม่ได้มีไว้บูชาแต่มีไว้เรียนรู้และดำเนินรอยตาม บวชแล้วพัฒนาไม่ใช่แค่พำนัก หลวงปู่ขอฝากไว้ บวชเรียนเปลี่ยนจิตให้ผ่องใส ฝึกใจให้มั่นไม่หวั่นไหว ละชั่วบำเพ็ญธรรมให้เต็มใจ โลกธรรมใดไม่อาจซัดให้สั่น เป็นแสงส่องใจผู้คนให้เห็น เย็นทั้งตนทั้งผู้อื่นสุขสันต์ แม้จีวรจะเก่าแต่ใจนั้น คือเพชรอันผ่องใสในทางธรรม เจริญธรรม